สวัสดีครับ ผมตั้มไผ่ซางหม่นนะครับ วันนี้ก็ คัดไผ่ออกมาพร้อมส่งให้ลูกค้านะครับ วันนี้ 2,000 ต้นครับ นี่นะครับ นี่ออกหน่อกิ่งใหญ่หมดแล้ว นี่เราทำไว้เป็นกองละ100ต้นนะครับ ทำไว้เป็นกองละ100ต้น กันของขาด ขึ้นของไม่ครบให้ลูกค้าครับ เราต้องนับต้องเช็คก่อน นี่นะครับรากเต็มถุงหมดแล้วครับ รากเต็มถุงหมดแล้ว หน่อก็ออกแล้วนะครับ จาก ถุงหนึ่งมีแค่ประมาณ2ต้น2กิ่ง ตอนนี้ก็แตกเป็น3เป็น4เป็น5หมดเลยนะครับ คนงานก็คัดออกมา นี่ดูของเมียวซอครับรากเต็มทุกถุง ชุดนี้ลงถุงดำไว้ประมาณ4เดือนแล้วนะครับ หน่อออกมาแล้วครับ นี่ ปลูกลงดินเสร็จได้หน่อเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ส่วนอันนี้ลูกค้าจองไว้แล้ว นะครับ เนี่ยกำลังเช็คขนออกมา ต้นไหนที่ตายเราก็คัดออก ก็ต้องมีบ้างนะครับเสียหาย คัดออกกันเลย ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ